ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เพื่อช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อทำการหาเงินละกันนะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Lucky Slot 777 นะครับเกมนี้ก็คล้ายๆเกม Happy Dummy นี่แหละทุกคนการถอนนะมาดูนะทุกคนเมื่อเพื่อนดาวน์โหลดมาตรงนี้นะครับถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มาให้ถ้าใครอยากเล่นลองดูนะตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเลือกเล่น ID แบบไหนในทุกคนตัวนี้นะครับก็มีให้เลือกทั้ง Line แล้วก็ Facebook นะครับโอเคเดี๋ยวผมก็ทำการกดล็อกอินนะทุกคน โอเคนะทุกคนหลังจากที่เราทำการกดล็อกอินนะครับเราก็ทำการกดตกลงนะทุกคนนี่เราได้รับแล้วนะตัวนี้นะครับเฮ้ยตัวนี้มีล็อกอินด้วยอ่ะทุกคนตัวนี้มีล็อกอินรับคูปองด้วยนะเฮ้ยนี่ทำการกดรับแบบนี้นะทุกคนเฮ้ยนี่ทุกคนเขาเขียนบอกว่าถ้าเราสะสมถึง 200,000 คูปองนะครับเราจะได้รับค่าโทร20 ค่าโทรนะเฮ้ยกดคลิกออก1ที่นะครับนี่ตัวนี้นะครับก็ให้เพื่อนนะครับทำการกดมาที่เชิญนะครับตรงนี้กดมาที่เชิญนะ จะเจอคำว่าผูกมัดนะทุกคนตัวนี้นะครับให้เพื่อนทำการกดผูกมัดก่อนนะครับก่อนที่จะสามารถถอนได้นะตัวนี้นะครับกดที่ผูกมัด1ครั้งนะครับตัวนี้นะครับก็ให้เพื่อนทำการใส่ตามนี้ได้เลยนะทุกคนตัวนี้นะครับก็ให้เพื่อนทำการใส่ตามนี้ได้เลยนะตัวนี้นะทุกคน E 4นะครับตรงนี้ E 4นะ R S D J นะทุกคนนี่ให้เพื่อนทำการใส่ตามนี้เลยได้เลยนะ E 4 R S D J นะครับกดคลิกใช้1ครั้งนะครับเพื่อนๆจะได้รับเหรียญแบบนี้มากดตกลงนะหลังจากนั้นนะทุกคนหลังจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนทำการกดที่ point นะนี่ โอเคนะทุกคนหลังจากที่เพื่อนทำการกดคลิกเข้ามานะครับจะเจอหน้าตาแบบนี้นะทุกคนตัวนี้นะครับก็เหมือนร้านแรกของ Happy Dummy เลยนะทุกคนตัวนี้นะครับก็ให้เพื่อนทำการกดเติมเงิน1ครั้งนะตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมเราสามารถเติมเงินค่าย AIS TrueMove S แล้วก็ DTAC ได้นะครับนี่อัตราการแลกนะทุกคน20 บาทนะทุกคนนี่20 บาท50 บาทแล้วก็100 บาทนะครับสามารถแลกได้นะตัวนี้นะครับกดคลิกออก1ครั้งนะเดี๋ยวเราจะมาดู True Money Wallet ของเรานะครับตรงนี้นะนี่เห็นไหมเราจะใช้ point นะทุกคนไม่ใช่ point ดิเป็นคูปองนะครับเพื่อใช้ในการแลก300 บาทนะครับแล้วก็150 บาทจะใช้1,500,000 คูปองนะครับนี่กดคลิกออกได้เลยจะสามารถแลกได้นะครับ มาดูกันดีกว่านะทุกคนว่าตัวนี้เราจะหาคูปองจากที่ไหนได้นะทุกคนตัวนี้นะครับก็เป็นเกมเพิ่งดาวน์โหลดมานะทุกคนเพิ่งมาใหม่เลยแหละทุกคนถ้าใครอยากลองเล่นดูนะตัวนี้นะครับก็จะเป็นคล้ายๆคาสิโนนี่แหละทุกคนแต่เราสามารถถอนเข้า True Money Wallet ได้เราไม่จำเป็นต้องลงทุนนะตรงนี้นะครับเดี๋ยว ไม่รู้นะทุกคนว่า point ตรงนี้หรือเหรียญตรงนี้นะครับเราจะสามารถเอาไปขายเหมือน เซียนไทยดัมมี่นะทุกคนเซียนไทยดัมมี่สามารถขายได้นะทุกคน 1M จะเท่ากับ32 บาทตรงนี้เดี๋ยวผมจะศึกษาลองดูก่อนนะทุกคนอ่ะโอเคนะครับตรงนี้นะ คูปองที่เราจะได้รับนะครับจะได้จากการล็อกอินนะครับ 200,000 คูปองนะทุกคนนี่เราจะสามารถล็อกอินได้นะครับตรงนี้นะนี่เห็นไหมสามารถล็อกอินได้นะครับอ่ะมาดูกันนะทุกคน แต่ละเมนูมีอะไรบ้างนะทุกคนตัวนี้น่าจะเป็นแพ็กเกจในการเติมนะนี่คะแนนตรงนี้ นี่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 เฮ้ยทุกคนนี่ถ้าเราทำการเล่นชนะทุกคนนี่เห็นไหมเราสามารถรับคูปองได้นะทุกคนนี่เห็นไหมพวกนี้นะครับถ้าเป็นดัมมี่สล็อตพวกนี้นะครับนี่สามารถกดรับได้นะครับนี่ทำการกดรับ เฮ้ยทุกคนถ้าเราชนะติดอันดับมาทุกคนถ้าเราชนะติดอันดับนะเราจะสามารถรับได้นะครับนี่ตัวนี้นะครับสามารถรับได้นะอ่ะมาดูกันนะทุกคน โอ้โหเกมเยอะมากเลยอ่ะทุกคนตัวนี้นะเกมเยอะมากเลยนะถ้าใครอยากลองเล่นดูลองเล่นได้นะทุกคน โอ้โห มาดูกันดีกว่านะทุกคนตอนนี้ผมมีอยู่ 60,000 เหรียญนะทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาสล็อตตัวนี้แล้วกันนะครับกดที่75 บาทนะทุกคนเพราะเราไม่ใช่ VIP นะทุกคนตัวนี้เราไม่ใช่ VIP นะครับนี่เห็นไหม ถ้าเรากดเข้าสู่ตรงนี้นะครับถ้าเราชนะนะครับเราสามารถรับสูงสุดถึง300 บาทได้นะทุกคนนี่โอเคนะครับกดคลิกตรงนี้นะครับนี่มาสุ่มกันทุกคน โอ้โห เล่นไปยาวๆเลยนะทุกคนเอ้ยยังไม่ได้เลยอ่ะทุกคน โอ้โห เฮ้ยได้แล้วอ่ะทุกคนนี่นะครับ โอ้โหรางวัลใหญ่จะแตกหรือเปล่าทุกคน เฮ้ยแตกอ่ะทุกคน โอ้โห เสียดายเราไม่ได้ลงเยอะอ่ะทุกคน เสียดายมากเลยนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคน โอ้โหแจ็คพอตอะไรจะแตกขนาดนี้ ผมมือใหม่หรือเปล่าทุกคน โอ้โห 10,000 กว่าเฮ้ย 9,000 อ่ะ โอ้โหแจกเยอะมาก โอเคนะครับก็จะหมดแล้วนะทุกคนเนี่ยจะหมดแล้วนะครับ โอ้โห 37,000 ทุกคนจะประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนนี่ก็ลอง เล่นคร่าวๆนะทุกคนจะประมาณนี้เพื่อนๆลองไปศึกษาเองนะทุกคนตัวนี้ถ้าใครอยากลองเล่นดูเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันนะ ถือว่าใช้ได้อยู่นะสำหรับเกมนี้นะครับตอนนี้ผมมี point อยู่ที่ 93,900 นะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูที่ข้อความดีกว่านะทุกคนเผื่อมันมี ชิปขายเนี่ยทุกคนกดคลิกที่เฮ้ยนี่มีทุกคนมีนี่ก็เขียนบอกว่าขายชิปที่พี่เฮ้ยตรงนี้นะครับนี่เห็นไหม VIP 0 ถึง VIP 2 ขายชิป 300,000 ชิป 5 บาทนะเฮ้ยนี่มาดูด้านล่างทุกคนราคารับซื้ออ่ะทุกคนตัวนี้นะครับ VIP 0 ถึง VIP 9นะทุกคนซื้อชิป 50 บาทนะครับได้เฮ้ยนี่น่าจะเป็นราคารับซื้อนี่แหละทุกคนตัวนี้นะครับจะประมาณนี้แล้วกันนะตัวนี้นะครับ เป็น VIP 0 ถึง VIP 2 นะครับจะขายอยู่ที่ 300,000 ชิปได้ 5 บาทนะผมคิดว่านะจะประมาณนี้แหละทุกคนตัวนี้นะครับสรุปแล้วนะ 1M น่าจะประมาณ 50 บาทนะทุกคนได้เยอะอยู่นะทุกคนได้เยอะอยู่นะถ้าใครลองเล่นดูนะเดี๋ยวผมมาเล่นสักหน่อยแล้วกันทุกคนมีไฟในการเล่นแล้วอ่ะทุกคนนี่ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ส่วนมากนะทุกคนที่เราจะได้รับเป็นคูปองมานะทุกคนเราจะต้องมีติดอันดับนะทุกคนนี่ติดอันดับนี้ให้ได้นะทุกคนตอนนี้ผมมีอยู่37คะแนนนะทุกคนผมคิดว่าน่าจะมี37คะแนนแหละทุกคนตัวนี้นะนี่จะมีประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะลองเล่น เล่นอะไรดีอ่ะทุกคนเกมมันเยอะมากเลยอ่ะทุกคน ตัวนี้เล่นฟรีนะทุกคนเล่นฟรีนะ เล่น ดัมมี่ดีกว่านะทุกคนไม่เล่นดีกว่าเดี๋ยวมันเสียเวลาทุกคน เอาเป็น มีบาคาร่าหรือเปล่าทุกคนมีบาคาร่าหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมลองหาก่อนนะทุกคน ไม่มีอ่ะทุกคนมีแต่ไฮโลนะทุกคนตัวนี้นะผมก็ไม่เซียนสักเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราจะเล่นตัวเดิมแล้วกันนะทุกคนนี่เล่นตัวเดิมสักหน่อยแล้วกันนะครับตัวนี้เพราะผมไม่ใช่ VIP นะตัวนี้นะครับก็มีจำกัดด้วยแหละทุกคน ตัวนี้สูงสุดแค่700นะครับ นี่ปั่นไปยาวๆเลยนะทุกคน เฮ้ย มีโอกาสหรือเปล่าเฮ้ยไม่มีทุกคน เผื่อมีคะแนนเพิ่มขึ้นบ้างนะ โอ้โหคลิกไปยาวๆเลยอะทุกคน อ่ะมันเฮ้ยได้ทุกคน โอ้โหแจ็คพอตจะแตกอีกหรือเปล่าทุกคนไม่แตกอะ ไม่แตกนะแจ็คพอตไม่แตกเลย โอ้โหได้หรือเปล่าทุกคนตอนนี้จะได้หรือเปล่าไม่ได้นะทุกคน โอ้โหโคตรเยอะอะ ได้โคตรเยอะเลยนะทุกคนเมื่อกี้อะ โอ้โหเหรียญเราจะหมดแล้วพอทุกคนพอนะเดี๋ยวตาหน้าแล้วกันเดี๋ยวมาเล่นให้ดูใหม่นะทุกคนนี่จะประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนก็ลองเล่นดูได้นะคะแนนของเราเพิ่มไหมเฮ้ยเพิ่มนะทุกคนนี่เป็น182แล้วนะทุกคนนี่เรากดแป๊บเดียวเองนะทุกคนคะแนนเราเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยอ่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูนะทุกคน ถ้าเราจะสะสมเหรอทุกคน สูงสุดนะถ้าจะได้อ่ะทุกคนตัวนี้ถ้าจะได้เป็น คูปองมานะจะได้วันละนะทุกคนผมคิดว่าน่าจะเป็น 100,000นะทุกคนโอ้โหคะแนนอะไรมันจะเยอะขนาดนี้ทุกคนนี่ชิปจะได้แค่นี้นะทุกคน 100,000แล้วก็อันดับ1นะทุกคนจะได้300 บาทนะครับจะประมาณนี้ลองเล่นดูได้ทุกคนก็เหมือน Happy Dummy เลยนะทุกคนตัวนี้นะครับเหมือนคนที่เล่นเยอะๆกันนะตัวนี้นะครับก็คนเล่นเยอะแล้วแหละของ Happy Dummy นะก็ลองมาเล่นเกมนี้ดูได้นะทุกคนเผื่อเพื่อนๆมีโอกาสได้ ชนะบ้างนะทุกคนตัวนี้นะครับก็จะประมาณนี้ถ้าใครอยากลองเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มาให้ละกันโอเคถ้าเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้หรือคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะทุกคนคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ